เฮ้ยผีมึงอยู่ไหนอยู่ไหนผีอยู่ไหน ดีน้องไอ้น้องไอ้หวัดดี รู้จักนี่เปล่าน้องรู้จักนี่เปล่า นี่ไป ดูน้องไปไปทำอะไร ไม่ไปทำอะไร ไม่เติมอีกแม่ง ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่เจอผีนะครับเพราะว่ามันยังไม่ตอนกลางคืน แต่ตอนเช้ามันก็ปรากฏมาได้ มดผีนี่มันชื่อว่าเฟียครับ เฟียครับ ตอนนี้ผมไม่เห็นผีเลยนะครับไม่เห็นผีไม่เห็นผี ผีมันอยู่ไหน ผมมีวิธีนะ นี่เลย ความตายมากูแล้ว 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 ไม่เห็นผีมันเดินมัน น่าจะไม่ปรากฏตัวออกมานะครับเพราะมันกลัวปืนผมแหละ บ้าอยู่ ทำไมมัน ช้าจัง ตะลุยเรื่องนี้ด้วยกัน แหลกครับแหลกแหลก วันนี้มันมีผีเยอะเกิน ทุกคนครับเห็นไหมครับนั่นไอ้นั่นครับ มันหายไปแล้วครับมันหายไปแล้ว ช่วยด้วยตายกูแล้ว อ้ามันหายไปแล้ว มันอยู่ไหน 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 ก็ เอ๊ะ เอ๊ะ มา มาเลย เอ๊ะ ดังหรือไหน ฉันเห็นแกะ จี ช่วยผมด้วยทุกคนช่วยผมด้วยผมด้วยผมนะ นุ่มนะนุ่มนะ กูไปกันละกู เอิ่ม ยืนดีก็เจ้าเองนะครับ แต่ละวัน ของมอดนี้ มอดนี้มีมอดผีนี้มีชื่อว่าเฟียครับ ส่วนปืนกับอาวุธนี่ กับชุดเกราะนี่อย่าอย่าสนใจเลย ซึ่งไอ้นี่ มาจาก มอดอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ บุ่ม ซึ่ง damage ของไอ้ขวาขวานนี่ก็สิบแปด อืม ไปยิงกวาลิม ทดสอบ damage หน่อย แค่นี้เหรอ เอา ไปแล้ว แมวหน่อย แมว ก็ไม่เจอนะครับ เอ่อตอนนี้ผมก็ขอจบคลิป จบ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ ep สอง ไม่ครับเจอ เจอกันตอนเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวผี แต่เขาแต่บางทีผีอาจจะไม่เกิดออกมาก็เราเกิดไปตอนกลางคืนก็ได้กับมอด ที่มันอยู่แถวๆนี้กันหมดนะครับแถวนี้เดี๋ยวผมรีวิว ใน อี พี หน้านะครับ